มีทางบ้านถามมาว่า ผมจะขโมยเงินแต่เอาไปคืนจะบาปไหมครับ มันก็แปลกๆนะ จะขโมย นี่แสดงว่ายังไม่ได้ขโมยนะ จะขโมยแต่ว่าจะเอาคืนทีหลัง เช่นว่า เหมือนกับจะเอามาใช้ก่อน จะขโมยตังค์คุณพ่อคุณแม่ เพราะมีธุระด่วนรีบใช้ขอท่านคงไม่ให้เลยจะขโมย แต่เสร็จแล้วเดี๋ยวพอได้ตังค์มาจะเอาไปคืนอย่างนี้เหรอ ถามว่าบาปไหม จริงๆมันก็ยังมีส่วนอยู่นะ แม้ว่าจะไม่มาก จะเบาบางก็ตาม แต่ก็ยังมีส่วนผิดศีลอยู่ เพราะว่าก็เรามีจิตไถยจิตคิดจะเอาอ่ะ พอทรัพย์นั้นเคลื่อนจากที่ปั๊บเนี่ย ก็ถือว่าศีลข้อสองก็ขาดแล้ว แม้ภายหลังไปคืนมันก็เบาลง หรือเจตนาจะคืนตั้งแต่แรกเนี่ย มันก็ยิ่งเบาลงไปใหญ่เลย ต้องเปรียบกับกรณีนี้นะ สมมุติว่าอะไรล่ะ เอ่อ ปากกาของเพื่อนเนี่ย เรายังไม่ได้บอกเพื่อน เออ ยืมมาแล้วเขียนนิดหน่อยนะ แล้ววางไว้ ถ้าอย่างเงี้ยมันเบาบางมาก แค่ว่าเพื่อนก็เสียหมึกไปนิดนึงโดยที่เรายังไม่ได้ขอนะ ถ้ากรณีนี้เนี่ยถือว่าอนุโลมได้ เพราะว่าเราก็รู้ว่าเพื่อนรู้เพื่อนก็ไม่ได้ว่าอะไร เราเองก็ไม่ได้คิดว่าจะไปขโมยหมึกในปากกาเขานะ แค่เอาปากกาลูกลื่นเข้ามาแล้วเขียนตัวหนังสือไม่กี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้แล้วก็พอจะอนุโลมได้ เจริญพร